เต็มตั้งแต่ตีสามสี่สิบห้า
ตื่นนั่งเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ยเป็นที่สาม
เฮ้ยไปไหนอะ
กลับไปทำงานต่อ
รถสวยมากเลยครับบัง ผมมาเพราะคันนี้เลยจริงๆ
โอ้โห ดู fitment
แต่ว่ากว่าจะได้อย่างนี้หมดล้อไปห้าชุด
นี่ไง limited คันนี้นี่ถือว่าครบมากเลยครบไปแกล้งอะไรรถเขา หลักฐานคามือเลยใช้คำว่ามัวบ้านงานของแท้ มาจากไหนเนี่ยวันนี้
ที่เดิมด้านเนินครับ
ลาดเนินเรานี่ขยันปั่นจริงเลยนะ
วันนี้มาไวครับตีสี่สิบห้า
วันนี้นะครับผมอยู่ที่แถวพระรามเก้านะครับรามคำแหงซอยสองนะครับพอเช้าอาทิตย์เริ่มมี culture ของ Car and Coffee นะครับหลายปีที่ผ่านมาในบ้านเรานะก็จะมีแบบแตกแขนงออกไปหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบของมอเตอร์ไซค์ของที่ผมเคยทำเป็นของโอลคูวีเม็กหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่รอบเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นอีก culture หนึ่งที่แตกแขนงมาจาก Car Coffee คือ Car and Tobe นะเป็นของชาวพี่น้องมุสลิมเขานะครับจริงๆเขามากันตั้งแต่สวัสดีครับ แต่จริงๆเขามาตั้งแต่ตีสามตีสี่เลยนะเพราะว่าจะมีการละหมาดทางศาสนาของเขาตอนช่วงเวลาเช้าตรู่ตีสี่ตีห้าประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่น้องด้านในกันดีกว่า นี่ตอนนี้รถแน่นมากเลยนะฮะ เยอะมากเต็มซอยแล้วแล้วรถ แปลกๆเพียบเลยแล้วที่ผมมาในวันนี้เลยนะตั้งใจจะมาดูคันนี้เลยนี่ Toyota Mark ทู คันนี้นี่ เพิ่งเคยเจอตัวจริงคันนี้เป็นงานแรกครับ หลังจากที่เราเห็นในรูปมาหลายครั้งนี่ครับคันนี้หล่อมาก เดิมๆเลยคันนี้ จี เอ็กซ์ แปดสิบเอ็ด นี่ผมมาเพราะคันนี้เลยจริงๆ ผมขับเวสป้ามานะฮะถ้ารถยนต์มาน่าจะจอดได้พอเราไปหาชาวแก๊งเราก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ อัสสลาม ครับพี่
ฟันเหลืองกินอะไรมาข้าวหมก เฮ้ยไปไหนอะ ไปไหนอะ
กลับไปทำงานต่อ
มากี่โมง
โอ้โหตีสี่ตีห้า
แล้ว ขยับทีพาเขาเสียขบวนเลยน่ะ
มาแล้วเจอกัน
ทำความรู้จักกับงานนี้นิดนึง
สวัสดีเพื่อนๆนะครับช่องโมเมนตัมด้วยนะ Car and Tobe Car คือรถ โต๊บคือเป็นชุดแบบเขาเรียกว่าชุดแบบสายชิลของอาหรับละกัน
อ่าฮะ
นะครับคือชุดที่ใส่ไปทางการของอาหรับก็เรียกว่าโต๊บเหมือนกันแต่ว่าชุดในสไตล์ของอาหรับที่แบบว่าไปเที่ยวหรือชุดนอนก็จะเป็นโต๊บเราก็ใส่มาได้หลักๆของ Car and Tobe คือเรามาร่วมทำการละหมาดตอนเช้าพอเราละหมาดเสร็จปุ๊บเอารถที่เราพามาเนี่ยพามาเที่ยวเนี่ยมาจอดแล้วก็มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องรถความชอบของเราประมาณนั้นแล้วก็พอฟ้าสว่างก็บ้านใครบ้านมันประมาณนี้ครับ
อย่างที่อื่นที่ไปมาไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเป็นจักรยานหรืออะไรเนี่ย
เป็นไงครับพี่
ก็จะไปช้าในระดับหนึ่งที่เนี่ยเช้าเช้า
เช้าคือตั้งแต่รถเต็มลานนะพี่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยเต็มตั้งแต่ตีสามสี่สิบห้าแต่ละช่องจะจุรถประมาณเจ็ดสิบสองคันเต็มลานสี่ช่องผมไม่รู้ว่ายอดเท่าไหร่แต่ว่า
อ่าฮะ แน่น แน่นแน่นเลย
พี่น้องมากันเยอะแล้วขอบคุณพี่ตั้มด้วย
ก็คืออ่าถ้าปกติจะมี meeting กินกาแฟกันแต่ว่าที่นี่ก็มีมาละหมาดกัน
ใช่ ใช่ meeting มาละหมาดคือเราต้องทำอยู่แล้ว
มันตอนนั้นกี่โมงครับตอนที่เป็นช่วงเวลา
เอ่อเวลาของการละหมาดประมาณตีสี่สี่สิบห้าครับ ก็ชุดโต๊บก็คือชุดสไตล์อาหรับที่เป็นชุดยาวนะครับ
นี่อย่างนี้
อย่างอย่างในงานที่เห็นนะครับ
อ่ะฮะ
นี่อย่างน้องคนนี้นะครับ นี่น้องลอมน้องลอมโบกไม้โบกมือหน่อยโอเค
ก็คือไม่ได้เขาเรียกอะไรใส่ได้ในทุกโอกาส
นะครับ ใส่ได้ทุกโอกาสครับส่วนจะเป็นสีสันหรือจะเป็นอะไรนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่คือการปกปิดของผู้ชายก็คือปิดตั้งแต่สะดือถึงหัวเข่านะครับอ่าก็จะเป็นโต๊บหรือถ้าไม่ใส่โต๊บก็ใส่สรง
ไม่ใช่ อืม อ๋อ นะฮะ
หรือกางเกงขายาว
ได้
ประมาณนี้ครับ เป็นไงพี่
ก็เลยต้องมาเซอร์ไพรส์เพราะจริงๆอ่ะผมก็อยู่แถวนี้แล้วเพื่อนๆน้องๆที่เล่นรถก็แถวนี้แล้วเป็นสายบางเยอะด้วย
ครับ ใช่ใช่แล้วบางสายหมกเยอะ
ใช่บางนี่ของแท้
จริง
สายเล่นสายจริงตัวจริง
โอ้ดูแต่ละลำนะครับและยังมีที่ไม่สะดวกมากันอีก
ใช่
ก็ฝากไว้ด้วยละกัน Car and Tobe นะครับ
ถือว่าแตกแขนงจาก Car Coffee ไป beyond มาก
ใช่ใช่ใช่
คือเป็นวัฒนธรรมใหม่
ถ้ามีโอกาสนะ เชิญพี่ส้มอยากจะเชิญมาร่วมดูบรรยากาศอิสลามอย่างพวกเรา
คือบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยเราไม่ใช่มุสลิมอิสลามมาได้
มาได้ครับมาได้เลยครับ พี่น้องต่างศาสนิกมาได้หมดเลยนะครับ กวนนู้นกวนนี้มาเรามาเจอกัน
ดูอย่างผมเป็นตัวอย่างครับ
นี่
ใช้คำว่ามัวบ้านงานของแท้
<laughs> มามามาโอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ตั้มครับ
งานโต๊ะพลาดคนนี้ได้ไงบังโอ๊ตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาตั้งแต่กี่โมงครับมาทันละหมาดครับวันนี้
ทันครับมาตีสามครับ
ทัน วันนี้บังโอ๊ตเอาสามประตูมาแล้วก็เดี๋ยวบังโอ๊ตจะจัดงานเอง
ใช่ครับ
เมื่อไหร่อ่ะบอกเพื่อนๆหน่อย
วันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดครับห้าพฤศจิกายน
อือ ที่
บางกอกแดกอเวนิวครับ
ของห้า
คลองห้าครับผม
แสดงว่าซิ่งได้เลย
ซิ่งได้ครับ
มีวิ่งรถ
มีวิ่งครับ จะจัดเป็นแนวแบบจอดใน track ก่อนก็คือเป็นเรียงใน track จอดใน track เลย แล้วก็รวมถ่ายภาพรวมอะไรเสร็จคุยแยกย้ายสักพักหนึ่งแล้วค่อยซิ่ง
จัดไปอย่าลืมไปกันด้วยนะฮะ
ได้ครับเรียนเชิญพี่ตั้มด้วยครับ
เรียนเชิญ <laughs> ไม่เชิญก็ไปอยู่แล้วครับ
ครับผม
รีเฟซกับ พี เอส เอ็ม
ได้ครับพี่ฝากด้วยครับพี่ตั้ม
อ่า เจอกันครับผมนู่น
ครับ
ไปแกล้งอะไรรถเขา
เปล่าครับไม่มีอะไรครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปแกล้งรถ หลักฐานคามือเลยวันนี้บังก้ามาเต็มยศเหมือนกันมาไกลนะเราอ่ะ บังไปมากี่รอบแล้วเนี่ยโต๊ะเนี่ย ครั้งแรก เป็นไงมั่งมาเจอพี่น้องมุสลิมวันนี้ รถ สวยๆเพียบ อ่าเอาอะไรมาเนี่ยเห็นลงเห็นลง skyline ไว้ซื้อมา อ๋อฝากขายไปทางขายรถซะแล้วตื่นนั่งเนี่ยเราเนี่ยตื่นนั่งเนี่ย <laughs> มาทันละหมาดเหรอครับเปล่า สุดยอดอ่ะแกเจอกันบังเรามาเดินดูรถกันสถานที่สวยด้วยนี่คันนี้อีกหนึ่งคันเป็นเคซิด้าแต่ว่าไปแปลงโฉมมาเป็นตัวแปดสิบเหมือนผมครับตัวคันดำแต่ว่าเขาไปทำเป็น Mark ทู เจอหมดเลยเนี่ยเคซิด้าด้วย เอ็น วี ด้วยใส่ล้อ บี บี เอส รอเลย เราแอบก๊อปทรงไว้ก่อนเผื่อเราไปทำแบบเขาบ้าง ปลาหมึกแต่เช้าเลยครับบังโอ้โหตายแล้วบดให้ด้วยคนจะได้รู้ว่าเหม็นปลาหมึกใช่ไหมไม่ได้เหม็นปลาเราใช่ไหม
ปกติบดแต่ยังอึงฮะ ยี่ยี่หน่อยยี่ยี่หน่อย
สตรีทฟู้ดอินเดียเลยนะเนี่ย
โอ้รอปลาหมึกย่างกันแต่เช้าเลยอันนี้ฟรีเหรอครับ
ฟรีครับฟรีครับ
โอ้สุดยอด
ฟรีครับ
เดี๋ยวรอรอโรตีแป๊บนึงรอโรตีแป๊บนึง
โอ้รถเท่มากเลยมาเอามาบดปลาหมึกซะงั้นนี่บังก้ามาคันนี้ Skyline ขายอยู่นะติดต่อไปที่บังก้าได้เลยครับบอกครับสายบังเขาของแท้ครับนี่เมกันก็มี สองร้อย เอส เอ็กซ์ คันนี้ก็อีกเช่นเคยครับร้อยวิถีเซอร์วิส มันรถเพียบเลยครับตรงนี้แต่ว่าเขาเริ่มทยอยออกกันแล้วนะครับ ตอนนี้แปดโมงนี่สามห่วง รถสวยมากเลยครับบัง
ขอบคุณครับ
ผมไปเห็นตอน Car Coffee เมืองทอง
ใช่ใช่
ผมถ่ายรูปไปลงเพจอยู่
ครับ
สวยมากเลยคันนี้โทษทีถูกไหมครับคันนี้
สูงครับ
รอครับสามห่วงคันนี้เราเคยแอบถ่ายรูปเขาลงเพจไปมาเจอในงานนี้บอกแล้วครับสายบังเขาสุดจริงๆขับมาจากบางบัวทองไปบ่อยป่ะครับงานโต๊ะนี้
จัดมาเจ็ดครั้งไปมาห้าครั้ง
โอ้ยขาประจำเลย ตอนนี้เขาเริ่มจะแยกย้ายกันแล้วนะเพราะเขามากันตั้งแต่เช้าแล้วโหนี่มอไซค์ก็มีขออนุญาตนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากไหนกันครับเนี่ย ลำสาลีไม่ไกลไม่ไกล แถวนี้หมดเลยครับ มีทุกประเภทเลยวันนี้ กลับแล้วไงอ่ะ
ไปข้างบ้านไปข้างบ้าน
ไปกันแล้วเหรอ
ป่าไปจอดตรงข้างบ้าน
อ๋อนึกว่ากลับกันแล้วโอ้โห
ไปจอดตรงข้างบ้าน
โอเค ดูสายบังเขาแต่งรถกันสายบังเขาเล่นรถกันทุกประเภทจริงๆฮะมาจากทั่วทุกแขนงเลย อี โว ก็มีนะครับ นี่ชอบคันนี้คือบรรลุแต่แบบกดแบนโอ้โหดู fitment เป๊ะมากเลยอะผมเห็นตั้งแต่ตอน เมืองทองก็ไปใช่ไหม Car Coffee ใช่ป่ะขอดูหน่อยนะครับบังไม่ค่อยเจอทรงนี้ครับเอาจริงๆส่วนมากจะเป็นรถ
ผมมาหาอิหม่ามจริงๆอ่ะจะมาซื้ออะไร
อ๋ออันนี้ล้อกว้างเท่าไหร่อะบัง
เก้านิ้วสี่ลูกครับ
แล้วมันต้องผ่าซุ้มผ่าอะไรไหมยัดเข้าไปอย่างเงี้ย
ไม่ฮะดึงนิดนิดนึง
นิดนึงเสริมไหมอย่างงี้ต้องเสริมหน่อยใช่ไหมอืม
เสริมครับเพราะเป็นห้าดูร้อยผมออกมาห้าร้อยสิบสี่
อ๋อ
แต่ว่ากว่าจะได้อย่างนี้หมดล้อไปห้าชุด
<laughs>
ซื้อมาผิดพลาดก็ขาย
กว่าจะลงตัว
ใช่มันต้องออฟสี่สองคนในเพจถามเยอะแต่ผมก็บอกเอาบอกเขาหมดอ่ะบอกว่าออฟขนาดนี้ขนาดนี้แล้วก็ดึงหน่อยนึงแต่ถ้าไม่ดึงอ่ะมันเบียดเลยนะมัน
ส่วนใหญ่ผมจะเจอเป็นแบบรถใช้งานรถบ้ารถซิ่งอะไรอย่างเงี้ยมาเลกาซี่ไม่เคยเจอตัวโหลดเพราะว่ามันก็คืออิมเมซ่าดีๆนี่เองแหละ
ใช่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น มัน เลกาซี่มัน ใช่มันก็ขับสี่
<laughs> ใช่แต่เป็นตัวแวนตัวอะไรอย่างนั้นแต่เครื่องยนต์ก็ยังเป็นตัวของมันอยู่
ใช่ เป็นตัวไม่ใช่ฮะเป็นเทอร์โบ
เทอร์โบแล้ว
เดินเฉียง
อ๋ออันนี้เบรกอะไรอะครับ
เบรกของ แซด แปด เฮ้ยคาเย็นอ่ะ
ไซส์ใหญ่มากเลยบัง แล้วก่อนหน้านี้เป็นลายอะไรถึง
ก่อนอ่ะเป็นล้อกล้วยล้อกล้วยแล้วก็ Emotion พลาดไปหมด Emotion เพราะเรา off สามสิบมั่งแล้วก็ไล่ลงไล่ลงมาจนได้ off สี่สองเนี่ยลงตัวสุดเพราะเราไม่ได้เจาะดุมไงแล้วก็แค่ชุด spacer เนี่ยผมก็หมดไปสามชุด ไอ้ไม่จะเอาขนาดไหนได้ลงตัว
กว่าจะหา fitment ได้ใช่ไหมมัน
ใช่เพราะว่าเรามันเจาะดุมไม่ได้ไงมันมีห้ารูร้อยแต่ว่าล้อห้ารูร้อยสี่มันจะมีล้อกว้าง
ครับ แล้วครับ เยอะอ่า มีเยอะ
กว้างใช่ป่ะ
มีแบบตัวเลือกให้เลือกเยอะใช่ไหม
ห้ารูร้อยมัน off มันแบบ off มันไม่โหดอ่ะ
สามารถเป็นล้อแบบสเปคไม่ได้แบบใส่กับโรตี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้เลยว่าเออเก้านิ้ว off สี่สองเราก็หาห้าร้อยสี่มามาใส่ได้หมด
ต้องยอมไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีล้อใส่
อืม แต่ว่าล้อที่เหลือมันก็ขายได้ไงไม่ขาดทุนก็ทำทุน
อ่าอ่าครับผม โหนู่นมีเคทิด้าแวนอีกคันไปแล้ว
ผมมาหาเนี่ยวันนี้ไม่มีใครมาเลยพวกทุกครั้ง
พี่ที่เป็นเลกาซี่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับแต่งานที่แล้วมีมานะผมก็เออกะว่าเออมาเดี๋ยวมีมาว่าไม่ได้เจอว่าจะถาม
ครับอืม
เพราะผมไม่ค่อยเก่งกับเรื่องอะไรมันอ่ะผมก็จะถามอะไรเงี้ย
อือหือ แล้วทรงนี้เหมือนกันว่าบางพวกพวก
ไม่ส่วนมากไม่มีในในขับมันมีตรงเดียว
ส่วนมากทรงเดิมใช่ไหม เออใช่ ผมว่าอยู่ว่า
ถ้าในขับนะมีแค่ที่ตรงนี้ตรงเดียว
อืม เออตอนแรกผมคิดว่าถุงลมด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถุงลมแต่ในมาเลเยอะในมาเลเพราะผมไปลงก็ตามทำตามกันเต็มมาเลมาเลก็ไม่รู้ว่าเออมันต้องใส่ไหนมีคนทักมาถามนะ
เหรอครับ อืม อืม ใช่ครับผมว่าคนน่าจะแบบอยากหาแนวทางอยู่ว่ามันลงไปท่านี้แล้วมันต้องเป็นสเปคยังไง
ใช่เขาส่วนมากอ่ะจะทักมาถามเรื่องล้ออย่างเดียวเลยว่าต้อง
อืม
off เท่าไหร่แล้วก็ลอง spacer ยังไง
อืม
อะไรยังไง
แล้วโช้คใช้ของอะไรบ้าง เป็นโช้ค
โช้ค หลังเทยิน
เป็น strut ปรับเอา
แต่ว่าโช้คหลังอ่ะ
แล้วมันสุดกระบอกไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ต้องตัดไหม ต้องตัด
โช้คหลังอะผมมัวหน่อยนึงคือว่าเกียร์กระบอกแล้วก็ดึงกระบอกขึ้น
ครับ อืม
เพราะมันสไลด์กระบอกไม่ได้ไง
ใช่ เพราะไม่งั้นมันคงไม่สุดขนาดเนี้ย
ใช่เพราะว่าถ้าเราตัดสปริงมันจะไม่นิ่มไงถ้าเราสไลด์กระบอกขึ้นอ่ะโช้คก็ยังอยู่สปริงก็ยังอยู่เท่าเดิมผมก็เลยเกียร์แล้วก็สไลด์กระบอก
มันคงไม่แบนขนาดเนี้ย อ่า โห สุดจริง
เกียร์
เพื่อที่จะได้ให้ให้ fitment อย่างนี้ไม่งั้นมันสไลด์กระบอกไม่พอใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ใช่สไลด์แล้วก็ต้องแต้มไว้ด้วยนะแล้วก็ต้องลองดูลงลองดูลง
อืมอืม ถ้าใครหาแนวทางอย่างนี้อยู่เนี่ย ดู แต่รอจริงอันนี้ผมตามเห็นตั้งแต่เมืองทองแล้ว ไม่คิดว่าจะจะมาเจอที่นี่
เมืองทองผมมาผมมีพวกผมก็เลยกลับกลับเลยนะ
อืม สายบางนี่เขาลดสุดๆเยอะครับ ขอบคุณมากครับบางครับครับผม
ผมไม่ได้ถามไม่ได้อะไร
อีกอย่างหนึ่งของงานนี้เลยนะฮะเขามีของกินให้ฟรีตลอดเนี่ยครับตักกันได้เลยมีน้ำส้มน้ำเต้าหู้ ตรงนี้ที่เห็นนี่คือทานฟรีนะฮะ เขาเอามาตั้งให้กินตั้งแต่เช้าตรู่แล้ว
เคยทักไป
ฮะ
ที่ผมเคยทักไปถาม
เรื่องล้อ
เรื่องล้อเรื่องโช้คอะไรพวกเนี้ย
อ๋อที่ตอนแรกใส่แมงมุม
ใช่
เอาคันนี้เหรอ
ใช่
เอาเหรอ ผมคิดว่าไม่ใช่ โอเค ว่ากันไปรุ่น มีอะไรทักกันถามในเพจได้ครับผม คุยคุยกันเล่นเหมือนกัน <laughs> ครับผม นี่ไปแล้ววันนี้ เอ็น วี Van เหมือนกัน คู่นี้มาจอดคู่กันแล้ว Mark ทู กับ Cressida คุยกับเจ้าของรถหน่อยดีกว่า สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เอาคันไหนมาเอ่ย
วันนี้เอาคันเคซิด้ามาครับผม
คันนี้ รุ่นเดียวกับผมเลยป่ะ อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบ
รุ่นเดียวกันแตกต่างกันตรงที่
แต่ว่าต่างกันตรงที่คือเป็น อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบ แต่ว่าแปลงเป็น Mark ทู Mark ทู คือตัวนี้นะครับ มันต้องทำตรงไหนบ้างครับ ถ้าแปลง Mark ทู
อ่าเบื้องต้นก็คือมีกันชนหน้ากันชนหน้าไฟมุมไฟมุมแล้วก็ไฟหน้ากระจังแล้วก็หลักๆเลยถ้าเป็นตัว
ครับผม
Gen สองคือมีลูกแก้วแล้ว
อ่าฮะนี่
อ่าแต่ถ้าเป็น Gen แรกจะยังไม่มีลูกแก้วฝากระโปรงจะตัดตรงแต่อันเนี้ย Mark ทู คือถ้าถ้าเป็น Gen สองเนี่ยจะเป็นฝากระโปรงที่มีคลิปยื่นออกมานิด
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอะไรเราต้องดูด้วยว่า
ใช่
gen ไหนถูกไหมอย่างนี้เป็นของ
ใช่ครับ
gen สอง
ครับใช่แล้วก็
ก็คือต้องเปลี่ยนฝาโปร่งแก้มไฟกันชนกระจัง
ครับ ใช่ครับ อ่า
ได้แต่ว่าข้างหน้านี่หมดเลยถ้าจะเป็น
หมด
Mark ทูแต่ว่าตรงตั้งแต่ตรงนี้ไปก็ยังเป็นของ
ใช่
Cressida อยู่ก็ท้าย
อ่า
ท้ายดูมิติมันต่างต่างไปจากเดิมอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
ไฟท้ายซ้ายขวาแล้วก็กรอบไฟทะเบียนกลาง
อือฮึ
Gen Gen สอง
อันนี้คือ
Gen สองเหมือนกัน
Mark ทู อันนี้คือ Cressida นะครับผมภายในนี้ติดเดิมมาเลยปะหรือว่าเปลี่ยน
ภายในเดิมเลยครับพี่แล้วก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อย
โอ้
เป็นภายในเดิม
เนี่ยอยากได้ภายในอย่างเงี้ย
ใช่ส่วน
สีแดงแล้วพอรถมันขาวเนี่ยพอมองมามันจะสดมากเลยโอ้นี่คอนโซล เลือดหมูแดงด้วย
อืม
สภาพกิฟมากเลยอะ
ใช่
ของผมเจ้าของเก่าเขาไปหุ้มหนังมาผมเลยไปพ่นสีให้มันเป็นแบบสีน้ำตาลให้มันเข้ากับคอน
อืม คุมโทนนะพี่นะ
คุมโทนกับภายในรถ โอ้สวย นี่ครับ อันนี้เครื่องอะไรเอ่ย
เครื่อง เจ แซด จี ที ครับ
จี ที อี Turbo
อ่าใช่
ไอ้ยาเราจะเป็น จี เอ็กซ์ หรือ เจ แซด เอ็กซ์ <laughs> เนี่ยอยากขี่ตัวนี้มั่งอ่ะ
ใช่
อยากขี่ feel เทอร์โบมั่งอ่ะ
อ่า
อันนี้ก็วางใหม่
อันนี้คือ
หรือเขาวางมาแล้วตอนซื้อมาอืม
เขาวางมาใช่เราก็มีปรับบูทไป
ได้มานานยังคันนี้
ได้มาประมาณสองสองปี
ช่วงล่างแปลงแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันใช้ของอะไรอ่ะ
ช่วงล่างของผมอ่ะได้เป็นดุมของ ดุมของ Cefiro เอ สามหนึ่ง
อ่าฮะ
ใช่ครับพี่แล้วก็โช้คอ่ะเป็นของตรงรุ่นของ Cefiro เขาเลยใช่แล้วก็แปลงให้เข้ากับตัว
อืม
body
เอออย่างนี้มันก็เลยมีโช้คให้เล่นได้ใช่ไหมมี strut มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมสามารถกดลงได้อะไรได้
ใช่ เพราะ ใช่ใช่ใช่ครับพี่ ใช่คือถ้าเป็นตรงรุ่นอ่ะมันจะเป็นตัวโช้คที่เป็นขาดุมมีขาดุมมาเลยอันนั้นจะหายาก
อือฮึ อ่าอ่า อ๋อนี่ถ้าเกิดอยากมีโช้คซิ่งก็ต้องแปลงเป็นอย่างนี้เอาของ Cervélo ใส่ได้จังหวะเห็นด้วยว่าเป็นหัว
ใช่ ใช่
ball joint พอดีอันนี้ใส่ล้ออะไรครับ
อืม เลสซิ่ง
ก้านเหมือนพวกเกงในอะไรอย่างเงี้ยเลยนะล้อสิบเจ็ดเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วอย่างนี้ข้างหลังต้องแปลงได้ไหมถ้าเกิดจะใส่โช้ค strut โช้คซิ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆของ Toyota ลงได้หลายตัว Risto แล้วก็ตัว Crown ก็ลงได้
ก็พูดง่ายๆถ้าใครอยากใส่โช้คซิ่งก็ต้องแปลงหน่อยเพราะตรงรุ่นน่าจะหายากหน่อยแค่รถก็หายากแล้วเรื่องของเรื่องเอออย่าว่างี้ของแต่งนี่คงต้องใช้ไทยสไตล์เอา
ใช่ ใช่
modify เอา
อย่าง
เนี่ยเพิ่งมาเจอสองคันนี้นะฮะแล้วผมก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าตั้งใจจะมาดูคันนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยู่ไกลกันด้วยซ้ำนะแต่เพิ่งได้เจอกันเพราะเดี๋ยวจะให้ดูความเป็น
ใช่ครับ
original ของคันนี้แล้วกัน
คันนี้ Mark ทู จะเป็นที่หายากกว่าก็คือภายในเนี่ยเป็นตัวกระดุมขวาง
อืมเห็นเขียนว่า
เบาะ
limited อะไรด้วยอืม
ใช่ครับ แล้วจะเป็นไม่แน่ใจว่าไฟฟ้า
อ่าบอกไฟฟ้าอืมคันนี้นี่ถือว่าครบมากเลยนะ
อ่าเบาะไฟฟ้า ครบครบใช่กระดุมกระดุมขวาง
และอีกอย่างที่ต่างกันคือ Mark ทู จะเนี่ยเป็นกระจกเปลือย
อ่าใช่
อย่างนี้ผมขออยากดูเครื่องก็ได้ไหม
ครับได้ได้อันนี้เป็น
เดี๋ยวให้ดูรหัสนะครับว่ามันจะต่างกัน นี่ครับรหัสอยู่ตรงนี้นะฮะ ที เอ็กซ์ แปดหนึ่ง นี่คือเครื่องตรงรุ่นเลยถึง G
ใช่
แกไม่ให้เทอร์โบถูกไหมอ่าเขาได้มาไงนะคันนี้
ยังไม่ใช่โบ ตอนนั้นตีก็เล่นตัวเดียวกันแล้วเหมือนตอนนั้นน่ะเขามีคนมาขอขอซื้อไปก็เลยจังหวะมีคนลงขายพอดี
คันนี้นี่เนียนจริงครับจะหาสภาพครบๆเนียนๆอย่างนี้นี่น้อยนะบ้านเราเอาจริงๆจะเจอตัวที่เป็น Cressida มากกว่าที่เป็นแปดสิบถ้าเป็น
ใช่
Mark ทู จริงๆนี่หายากมากอันนี้ก็ใส่ล้อสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับผมเป็นกระจกชาร์ปอะครับ
กระจกคาครับ
ใช่ไหมดูดิครับการทรงกันศาสตร์ยังมีครบอยู่เลยอ่ะนี่มีปัดหลังด้วย
ใช่กันศาสตร์สโน
เนียนจริงคันนี้นี่ limited
ใช่ใช่
เพจอะไรยังอยู่เลยอ่ะ ถ้าคนนึกไม่ออกนี่ก็คือตัวเดียวกับพี่ส้มป่ะ
อ่าใช่ใช่
ที่เอาไปทำเป็นชาโคตันกันสีน้ำเงินนะครับผมเป็นตัว body นี้เดียวกันเลยนะฮะแต่พี่ส้มแกไปแล้วครับแกนอกใจไปแล้วแกไปเล่นรถยุโรปแล้ว
ใช่ใช่ครับตัวเดียวกันเลยตัวเดียวกัน
สมใจอยากครับวันนี้ได้มาเจอชาวแก๊งขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตั้มครับ
เมาเพลินครับโดนวัยรุ่นข้างบ้านหนีกลับไปแล้ววันนี้ก็ห้าโมงกว่าลี้ไปที่อื่นต่อสายบังเขาของแท้จริงๆครับผมมีรถสวยๆตัวเด็ดๆที่ไม่เคยเห็นเยอะพอสมควรเดี๋ยวไปตามล่าพวกแก๊งข้างบ้านกันต่อมันหนีผมกลับไปเสร็จจาก Car and Soap เรามากินกาแฟต่อที่ร้านประจำแล้วนะไอ้น้องเมื่อกี้ที่ไปด้วยกันเมื่อกี้นี่มันหนีมานี่กันถ่ายคลิปประจานเลยหนีกูมาแก๊งโต๊ะเนี่ย หนีกูมา <laughs> อ้าวแล้วโต๊ะไปไหนแล้วป่ะ โต๊ะไปไหนแล้วครับ บินมา โอ้โห หนีมาไม่บอกไม่กล่าวเลยโอ้โหแก๊งนี้